เย้ ปอร์เช่เจมี่เจมส์จาก TRINITY สวัสัดีครับ
ครับขอบคุณมากคร บ
สวัสดีเด็กๆครับโอเคนะครับ
สวัสดีครับ
นอกจากเจมี่เจมส์และปอร์เช่จะมาแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกหลายท่านเลยที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นั่นเองนะครับ ไปต้อนรับคู่ต่อไปเลยดีกว่านะครับ คู่เพื่อนซี้ 91 จึงมากเตตะวันออฟจุมพล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีไหมดีไหมคู่เพื่อนซี้ 91 จึงมาก เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ
อ๋อดีครับดีครับพี่อ๋อมไม่
ดีใช่ไหมดีใช่ไหม
ได้พบนานรู้สึก appreciate
อ่ะไม่ฟังดีกว่าเชิญคนต่อไปดีกว่านะครับสามสาวอารมณ์ดีเพื่อนซี้ครับ น้องก้อยน้องดรีมน้องนัตตี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกค
สวัสดีค่ะ
น
โอ้ยมึงนี่นะ ขอโทษค่ะเขาอยากอยู่
เดี๋ยวก่อนสาม
โอ้ย
ใกล้ค่ะ
สาวทำไมถึงมีความสับสนโอลหม่าน
เริ่มเลยเหรอครับเริ่มเลยเหรอ
อะไรนะคะ
ทำไมสับสนโอลหม่าน
ใจเย็นใจเย็น
งงอะค่ะคุณพี่
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เอาล่ะเล่นล่ะเล่นโอเคเบาก่อนเพิ่งเริ่ม
ค่ะค่ะ
ทักทายทุกคนด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เนี่ยมากันครบทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ก็ 3 ทีมของเรานะครับ ให้แต่ละคนแนะนำตัวชัดๆ
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันดีกว่าจ้า
ครับสวัสดีครับปอเช่ศิวกรจาก TRINITY ครับ
อ้าววิววิววิว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ธีรดลครับ
ดีนะ ครับ
เชิญจ้า
สวัสดีครับผมเตตะวันครับ
สวัสดีครับออฟจุมพลครับ
พี่อ๋อมกรีดให้เท่าผู้ชาย
อะไร
กรีดให้เท่าผู้ชายนะ
นะ
ได้เดี๋ยวกรีดให้เดี๋ยวกรีดให้ไปเลย
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ
ฮู
เออ
ฮูฮะ
ที่เหมือนกันแต่เป็นเสียงต่ำเป็น
ไม่ได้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 
ไม่ได้หรอไม่ได้หรอล้อ
เสียงโทนต่ำ
สงสารเขา
เล่นล้อเล่น
สวัสดีค่ะก้อยอรัชพรค่ะ
เขาทำไม
คนแรกอะไม่เป็นไรหรอก
คนแรกก็โดนสวัสดีค่ะดรีมค่ะ
อ่ะไป
เย้ เอาล่ะต้องถามก่อนเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเตรียมตัวช็อปอะไรกันบ้างเพราะว่าเที่ยงคืนนี้แล้วนะครับที่จะได้ไปกับสนุกกับแคมเปญลดราคาของเรานะครับนั่นคือ Lazada 99 Big Bang Sale นั่นเองลดครั้งใหญ่กว่า 90% เลยถามปอเช่ก่อนครับ
ครับ
โอ้โหเปลี่ยน่เสียง
ปอเช
ครับ
เลย
เตรียมซื้ออะไรบ้างครับ
อืม
ผมมีเตรียมซื้อพวก gadget ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะว่าลดเยอะผมเลยสนใจอะครับผม
ครับ ครับแกดเจิตเข้ากับบุคลิกเครื่องใช้
มากๆครับ
ครับ
ไฟฟ้าต่างๆเพราะว่าลดเยอะมากแน่นอนนะครับเจมี่เจมส์จ้า
คุยอะไรกันน่ะ
ของผมอะผมเล็งไว้คือเครื่องออกกำลังกายครับรู้สึกว่าต้
เครื่องออกกำลังกาย
องเริ่มแล้วต้องเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับผมแล้วก็เขาบอกว่า
ครับ
ผมก็มีแล้วนะ
คืนนี้เริ่มแล้วลด 90%ก็เลยแบบเล็งไว้แล้วครับผมคืนนี้หวดแน่นอน
จับ
ครับผม
อืม
เตตะวัน
ครับผมเล็งสินค้าในตระกูลไอทีไว้เหมือนกันครับ
ครับ
ก็คือตอนแรกก่อนอื่นเราต้องอยู่ในตะกร้าก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยตอน3ทุ่มเนี่ยเขาจะมีแจกคูปอง 999 บาท ต้องรีบไปเก็บ เพราะว่าตอนเที่ยงคืนปุ๊บจะได้ใช้ได้ทันทีเลย
ถูกต้อง
และที่สำคัญพออันนี้มีนี้ไม่พอพรุ่งนี้เนี่ยตอน9โมงเช้าถึง3ทุ่มเนี่ยจะแจก 900 บาททุกๆ9มี 9 รอบทั้งหมดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่ม
ก็คือทุกชั่วโมงเลยเก็บกันได้
ใช่ ทุกชั่วโมง
นะครับข้อมูลเป๊ะมาก
ใช่
อันนี้เอะอะก็คือชอบช็อปของเซลล์
ใช่ นี่เอาจริงไม่ใช่แค่แบบ แพ้ของเซลล์นะ ของแบบที่ลดราคามากๆสูงๆแบบ 90%อีเนี่ยเดินเข้าหาคนแรกเลย
บางทียังไม่รู้หรอกเอาใช้ทำอะไรแต่เห็นแล้วก็10ซื้อก่อนเลย แล้วค่อยมา
ซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะทำอะไรนะครับออฟนะจ๊ะ
ขอไปรอคืนนี้เลยครับ เที่ยงคืนคืนนี้ปุ๊บเนี่ยจะมี Crazy Brand Mega Offer
ครับ
เที่ยงคืนถึงตีสอง2ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ แบรนด์ดังๆ เอามาลดเพียบเลยจ้า
จ้านัตตี้ลูก
ของตี้จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ เพราะว่าเล็งไว้แล้วมันจะมี Crazy Flash Sale เป็นเหมือนแบบแบรนด์ตัวท็อปเขาจะมาแบบเทกระจาดลดกันเริ่มต้นที่ 9 บาทมี 9 รอบตลอดทั้งวันก็คือเตรียมกด
ครับ
เป๊ะมาก
ก้อย
เป๊ะมากคนนี้
เหมือนชม
ก้อยใหญ่แท้เพื่อนก้อย
สู้
ก้อยอะอยากซื้อหลายอย่างมาก หลักๆ เลยอะคืออยากซื้อจาก LazMall เพราะว่าเขารวมของจาก Official Store มากกว่า 2,000 แบรนด์ แล้วลดสูงสุดถึง 90%
ดรีม
อะไรเนี่ย
ดรีม
ดรีมไปดรีม
ดรีม
มาก คือพูดเป็นพวกสกินแคร์ค่ะ คือตอนนี้ใส่รถเข็นไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเที่ยงคืนนี้เริ่มปุ๊บ มันลด 90%เลย
เออ
เตรียมพร้อมมาก
ดังนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนคืนนี้แล้วนะครับ กับแคมเปญของเรา Lazada 99 Big Brand Sale นั่นเอง นอกจากซื้อให้ตัวเองแล้วเลงไว้จะซื้ออะไรให้ใครเป็นพิเศษไหม
เอ้ย
ปอเช่ครับ ซื้อให้พี่ก็ได้นะ พี่ไม่ติดเลย
พี่อยากได้อะไรครับ
ไอ้ได้ยินเปล่า
อะไรนะ
น้องถามว่าแล้วพี่อ๋อมอยากได้อะไรนะครับ
พี่ตอบนี่คือโอกาสเดียวของพี่ พี่ต้องตอบ
อ่ะพี่อยากได้อะไร
พี่อยากได้อะไรคะ
ไม่อยากได้อะไรมากขอแค่ความใส่ใจเล็กๆก็พอ
แต่พี่รู้ใช่ไหมว่าจะไม่ได้ซื้อให้จริงๆ
อะไรนะ
รู้ใช่ไหมว่าจะไม่ได้ซื้อให้จริงๆ
รู้
รู้
เขาแค่ spoil คนแก่
อ๋อ
ปอเช่ว่ามาเล็งอะไรจะซื้อให้ใครบ้างครับ
ผมเล็งลำโพงไว้ครับซื้อให้วง
จ้ะ
Trinity ครับผมไปซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้กันครับผมแล้วใส่ตะกร้าไปแล้วครับ เที่ยงคืนปุ๊บซื้อปั๊บครับผม
เป็นงานเป็นการซื้อลำโพงเอาไว้ซ้อมเต้น แล้วตอนนี้กดใส่รถเข็นไว้แล้วด้วย คืนนี้เที่ยงคืนปุ๊บซื้อเลย JamyJamess ครับ
ซื้ออะไรผมว่าผมซื้อพวก weight ซื้อพวกดัมเบลแล้วกันครับ <laughs> คือ Trinity เนี่ยไม่ค่อยแบบเวลามีวันว่างเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไปฟิตเนสกันเอง ด้วยความที่มันซ้อมหรือว่าขี้เกียจใดๆก็แล้วแต่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นซื้อพกไว้เลย ซื้อติดไว้เลย
มีเป็นของตัวเอง
คือไว้ที่บริษัทเลยฮะยังไงเข้าบริษัทยังไงต้องเล่น
จ้ะ
ก็คือแก้ปัญหาไป
ครับ
นะครับผม
ใส่รถเข็นไว้ยัง
ใส่แล้ว
ใส่ไว้แล้ว
เราหัวแล้วครับ
ช็อปได้เมื่อไหร่
ได้คืนนี้สิครับผมโอ้โห 90% นะครับ 90%
ครับ เตละครับ
ของผมครับผมก็เตรียมการปฏิทินว่ามีเพื่อนคนไหนใกล้เกิดช่วงนี้เราจะได้ list ซื้อไว้เลยว่าจะซื้อให้ใครบ้าง
จ้ะ อ๋อซื้อของ
อย่างคุณออฟซื้อให้ไปแล้วก็คือตอนนั้นเซลล์หม้อทอดไร้น้ำมัน
จ้ะ
ให้ไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่วันเกิดเหรอ
ใช่
ใช่ล่าสุดเพิ่งซื้อลำโพงให้เพื่อนไปเหมือนกันเป็นลำโพงแบบเซลล์อย่างยิ่งใหญ่
อืม
ก็เพื่อนเปิดร้านใหม่ก็เลยซื้อลำโพงให้เพื่อนเลย
happy นะครับออฟละลูก
ของผมไอการเกิดเดือนหน้าตุลาเราก็ซื้อวันนี้ไว้เลยคืนนี้เที่ยงคืนปุ๊บเอ้ยซื้อของถูกเอ้ยโอเคแจ่มเลย
นะนัตตี้ลูก
ใกล้วันเกิดดรีมแล้วไอ้ที่มาส่งซิกแบบ
เราซื้อ
วันเกิดให้คุณดรีมอย่างเงี้ยเป็นของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อจริงนะซื้อจริงด้วยนะ
เดี๋ยวกูกดให้
ไม่ซื้อจริงไม่ติดเลย ซื้อมาเลยให้เดียวก็ยินดีรับ
ใช่
ก้อยล่ะก้อยกดอะไรใส่รถเข็นไว้แล้วบ้าง
หนูกตัญญูจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ซะส่วนใหญ่
หลังไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ
เลิศมาก
ไม่เราก็ดูแบบเสื้อผ้าสกินแคร์
จ้า
ความสวยงามแบบนี้
นะครับ
เหมือนกันเลยช้อปปิ้งก็พวกเสื้อผ้าสกินแคร์อย่างเงี้ยค่ะคือใส่รถเข็นไปแล้วรอเที่ยงคืนอย่างเดียวตอนนี้
ถูกต้องนะครับทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ใครดูเราอยู่เนี่ยนะครับ อยากจะได้ของอะไรลองเข้าไปดูก่อน แล้วก็กดใส่รถเข็นรอไว้เลย เที่ยงคืนคืนนี้ก็ช็อปกันได้เลยนะครับ นอกจากเรื่องของการช็อปแล้วเรายังมีโปสการ์ดสุด exclusive ด้วยจากออฟเตมาฝากใช่ไหมอันไหนขอดูหน่อย เออ ขอโทษทีเป็นทีมงานของเรา
ครับผม
เป็นรปภไม่ทำแบบมั่วแล้วเหรอเอ้ยเออเลิศ อ้าวออฟเตโปสการ์ดสุด exclusive ของเราบอกหน่อยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็เป็นรูปที่เราไม่เคยเปิดเผยออกมาบนโลกใบนี้
ไม่เคยลงโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเป็นครั้งแรกที่ได้ปรากฏโฉมแบบนี้เลย
ใช่
ถูกต้องครับผมก็มีแจกแค่น้อยมากๆ 49 ใบเองมั้งมีไม่เยอะมีน้อย
ใช่ Limited Edition
แล้วของเตล่ะ
ก็พิเศษเหมือนกันเพราะเป็น
ไม่แล้วเตจะแอบไว้ทำไมปิดไว้ทำไมก็โชว์เขาสิ
แบบ
อ๋อถูหน่อย
ถูถ่ายหน่อย
เอากลิ่นให้มันติดไว้หน่อยกับภาพ
ใช่ เดี๋ยวเรามาต้องไปเอากลิ่นออก
ออฟถู ออฟเร็ว
โอ้โห
มันอยู่ข้างในนี้หมดเลยจ้ะ
เซ็ตมาก
ก้อยไปช่วยเขาถูหน่อยสิก้อย
อ๋อเอาดีแต่ตะกี้ลมออกมาอยู่นะเห็นแบบ
ชะนีอยากถูให้ผู้ชายถู
โอเคโอเคโอเค
เลิศอยากได้ทำยังไงครับ
อยากได้ง่ายมากครับผม แค่แชร์นะครับไลฟ์ Lazada นี้นะครับ ในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กช่องทางไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดเป็น Public แล้วก็แฮชแท็กนะครับ ติดแฮชแท็ก Lazada 99 Live
EP 2
EP 2 แล้วก็ Lazada 99 Live X Day ถ้าอยากได้รูปเต หรือว่า Lazada Live 99 เอ้ย Lazada 99 Live X Off ถ้าอยากได้รูป off ใช่
ฮะต้องติด2แฮชแท็กครับแฮชแท็กแรกเนี่ย
แฮชแท็กแรกคือแฮชแท็ก Lazada 99 Live EP 2
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันสรุปให้
รู้
รู้แน่นะ
ไม่ตีอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
จะให้เราพูดหรือเธอพูด
รู้
อ่ะไป
อ่ะไป
5 4 3 2
ถ้าอยากได้ของเตต้องติดแฮชแท็กอะไรบ้างครับ
ฟังนะทุกคน มันต้องติด2แฮชแท็กแฮชแท็กแรกที่เป็นมาตรฐานที่ต้องติดเนี่ยคือ Lazada 99 Live EP 2 อันนี้ต้องติดเป็นมาตรฐาน
อันนี้คือมาตรฐาน
มาตรฐาน
คนต้องติดอันนี้อยู่แล้ว
ส่วนถ้าอยากได้รูปใครก็ติดของคนนั้น อย่างเช่นของเตก็เป็น Lazada 99 Live X เตส่วนของออฟอย่าพูดลิ้นพันพูดเองของตัวเอง
ถ้าเป็นพี่ออฟต้องติดอะไร
ของออฟก็เป็น Lazada 99 Live X Off ครับ
มันไม่ยากทำไมมันดูพูดนานจังเลยโอเค
ก็มึงพูดวนแต่
แค่นั้น
รีบไปต่อเลยครับ
แค่นั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับ แชร์ไลฟ์จาก LazLive ของเราเนี่ยนะครับ ออกไปในโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ จาก Twitter จะ Facebook ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กอย่างที่น้องๆเขาว่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada 99 Live EP 2 นะครับ ชอบของใครก็พิมพ์ได้เลยนะครับ Lazada 99 Live X T หรือ Lazada 99 Live X Off นะครับ แล้วก็แนบเหตุผลมาหน่อยหนึ่งว่าไลฟ์ของเราเนี่ยสนุกสนานดีงามอย่างไรนะครับ 99 คนที่โชคดีก็จะได้รับไปเลยนะครับ สามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ยาวไปจนถึง5ทุ่ม59 ของพรุ่งนี้คือวันที่ 9 แล้วก็เราจะประกาศผลกันคือ 25 กันยายนนี้นั่นเองนะจ๊ะ
ครับ
เอาล่ะ นอกจาก 2 คนมีแฮชแท็กกันแล้ว คู่นี้ก็มีแฮชแท็กเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดพิมพ์อะไรถึงคู่นี้ก็คือติดแฮชแท็กได้
ใช่ครับ
แฮชแท็กอะไรครับ
Lazada 99 Live X JMJ แล้วก็ XX ครับผม
Lazada 99 Live X JMJ XX นั่นเองก็สามารถติดแฮชแท็กกันเข้ามาได้นั่นเองนะครับ
เดี๋ยว
เอาล่ะ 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 เรารวมกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเล่นเกมกันหน่อย
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
คุณเตรียมตัวจะมาเล่นเกมหรือยัง
อะไรนะคะเตรียมตัวเล่นเกมหรือยังคะ
ไม่ได้ถามเธอเลย ถามหนุ่มๆเขา
พร้อมมากอยากบอก
เข้าใจไหมเอาล่ะ เกมแรกที่เราจะเล่นนะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า ฟินอะไรไหนบอกหน่อย เกมแรกของเรานะครับ เราจะเล่นกันแค่หนุ่มๆเท่านั้น สาวๆ คอยให้กำลังใจคอยก่อกวนคอยกวนประสาทได้
โอเค
นะโอเคอ่ะตั้งใจฟัง เราจะให้จับคู่เล่นเกมนะครับ เป็นคู่เพื่อนซีนะ คู่แรกก็คือปอร์เช่กับเจมส์นะครับ อีกคู่ก็คือออฟเตเนาะ เราต้องจับฉลากก่อน กติกาคือจะมีให้ทำสองอย่าง คู่ชมหรือคู่แฉ
ครับ
จับได้ชมก็ผลัดกันชม จับได้แฉก็ผลัดกันแฉ แต่ข้อแม้คือเวลาอีกคนชมหรืออีกคนแฉ อีกคนห้ามแสดงอาการใด ๆ เลย
ต้องนิ่ง
ต้องฟังด้วยความหน้านิ่งแล้วก็
แล้วก็แบบ
แบบนี้
ดูดปากได้ไหม
ดูดปากได้ไหมสมมติถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราขอดูดปากได้ไหม
ดูดปากยังไง ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ว่าเป็นการเปลี่ยนสีหน้า
อากาศกรามกัดกราม
คุณจะขมิบมุมปากได้ไหมแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้
ผมขอ
คุณกัดกรามได้ไหม
กัดกรามได้ครับ
ไม่ได้อย่างนี้กระตุกแล้วอย่างนี้กระตุกไม่ได้
ไม่ได้
เอาล่ะเราจะให้เจมี่เจมส์กับปอร์เช่เริ่มก่อนให้จับฉลากก่อนเลยว่าจะได้ชมหรือได้แฉครับ
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับเลยครับ เร็วๆครับ
เอาไปได้ เอามาเอาเปิดเลยเปิดเลย ผลัดกันชม
เราไม่มีโอกาสชมกันแล้วว่ะ
ดังนั้นนี่นะครับ
อยากชมมึง
ปอร์เช่เจมส์ชมกันออฟเตแฉกันนะครับกติกาคือเวลาจะชมหรือแฉเนี่ยเพื่อนซีกันมันก็ต้องใกล้ชิดอ่ะพี่ยกตัวอย่างนะอันนี้พี่ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะพี่ยกตัวอย่าง
ยังไงคะ
สมมติพี่จะชมแบบสนิทกันกับปอร์เช่ กอดคอแบบนี้
อันนี้ยกตัวอย่าง
พูด แล้วก็พูดแบบนี้
ครับ
เชิญตรงกลางเลยจ้า
ครับ
ผมก่อนใช่ไหมครับคู่ผมก่อนโอเค
นะ
มาอยู่นี่
โอเค
เอาจริงตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานี่ไม่เคยชมกันเลยนะ
ครับ
พร้อมยังครับใครจะชมใครก่อน
ผมเหรอ
ก่อน
ปอร์เช่ชมเจมี่เจมส์ก่อน
โอเคครับ
ใกล้ๆกระซิบกระซาบเอาให้ได้ยินด้วยทางเจมี่เจมส์ห้ามเปลี่ยนสีหน้าเด็ดขาดต้องหน้านิ่งอย่างเดียวเรามีเวลาให้กี่วิ30 วิในการชมกันนะครับอีกฝ่ายหนึ่งอดทนให้ได้พร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ
ทำวันนี้แต่งตัวเท่เลยครับ ปากอย่ากระตุกได้ไหมฮะ เขาให้ทำหน้านิ่งไม่ทำหน้าหล่อครับผม
เฮ้ยใกล้อีกเปล่าต้องใกล้อีกเปล่าพูดใกล้อีกเปล่า
เห็นมือ
สีผมพี่สวยนะครับ
เรามองหน้าได้อุ้ย
ยิ้ม เจมี่เจมส์ยิ้มแล้ว
อันนี้คือแพ้
อย่างนี้คือแพ้เลย
แพ้เลย
แพ้เลยเจมี่เจมส์ยิ้มเพราะอะไร
ซ้อมไหม
ยิ้มเพราะอะไรเมื่อกี้ยิ้มเพราะอะไร
มันตลกอ่ะผมไม่เคยชม
กันครับ
จริงๆชมอาจจะแย่กว่าอะไรเนอะตอนแรกนึกว่าชมจะชมยากกว่า
แกเอาจริงป่ะด่ากันอะง่ายชมกัน
ใช่
จริงๆผมไม่ค่อยด่ากันเนี่ยผมเหมือนอยู่
มันต้องมองตากันไหมอ่ะ
ต้องมองตากันไหม
ต้องแบบ
ต้องดูต้องให้เขามองตา
แล้วเมื่อกี้คุณไม่บีบเขาล่ะ
เอามันจะได้ยากขึ้นไง
ก็บอกให้ช่วยกันไง
มันหนูว่าต้องมองตา
ไม่ต้องกอดคอแล้วมองตาด้วย
ใช่
เจมี่เจมส์ไปเลยไป
ใช่กว่านี้อีก
ขอแบบนี้ได้ไหม
อ่ะได้ทำแบบนี้เอาเร็ว
ถ้าไม่ทำดิ
แค่ผม
ทำไมถ้าทำเดี๋ยวเราจะไป
ไอ้คู่เนี้ยไอ้คู่เนี้ยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูอีกคู่นึง
ห้ามหน้ากระตุก
แค่ผมทำก็กระตุกแล้วพี่ตอนนี้
กอดด้วย
30 วินาทีเฮ้ยมาตรงกล อีกเปล่าอ่ะ
เออแป๊บนึง
ตอนนี้คุณชมเขานะ
ครับผม
มองตาด้วย
มีความในใจอะไรอยากชมปอร์เช่ก็คือชมได้เลย
โอ้มันยากเหมือนกันเนาะเกมเนี้ย
มันยากมันยาก
ได้ครับได้
ปอร์เช่อย่ายิ้มนะ
ทำไมเก่งกันล่ะเก่ง
ค่อยๆ
ปอร์เช่ฝึก skill
แกอ่ะอันนี้พูดตรงๆ เวลาทั้งคู่เขินน่ารักดี เอาครับยังหนึ่งสองไป
ปอร์เช่ครับน้องปอร์เช่ครับน้องปอร์เช่รู้ไหมครับว่าน้องปอร์เช่เนี่ยเต้นเก่งที่สุดเลยนะครับผมหมายถึงเวลาเราอยู่ใน
ตรงนี้แล้วปอร์เช่
เนี่ยเราก๊อปปี้ท่าน้องปอร์เช่ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณที่เป็น the แบก
โอ้ยเขาสมาธิดีนะ
ปอร์เช่คือไม่หายใจแล้วอะตอนเนี้ย
น้อง ปอร์เช่มีดีอย่างคือน้องปอร์เช่มีสมาธิดีมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ น้องปอร์เช่ยิ้มหน่อยสิครับผม น้องปอร์เช่อย่ามีสมาธิเยอะสิครับ น้องปอร์เช่มีสมาธิเยอะไปแล้วผมจะแพ้นะครับ น้องปอร์เช่ น้องปอร์เช่ น้องปอร์เช่ต้องยิ้มหน่อยน้องปอร์เช่
หมดเวลา ไปไป
โปรดทราบ
ทำไมมันยาก
30 วินาทีข้างหน้านี้
นี่ฝึกสมาธิที่ไหนมา
เตรียมเก็บบอลลูน
ทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้ balloon voucher จะมาแล้ว
เพื่อเติมความมหัศจรรย์ให้การช็อปของคุณได้ฟินกว่าที่เคย
ฉันจะกดให้เร็วที่สุด
เอาล่ะ balloon voucher กำลังจะมาแล้วนะครับทุกคนครับ ถ้าเกิดใครที่ดูใน LazLive อยู่นี้นะครับ ก็ต้องรอคอย ต้องรอคอย เตรียมตัว เราจะทำการกดให้ดูไปด้วยด้วย
ได้
เข้าใจยัง
กดเป็นกำลังใจเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือแข่งกันไหมหรือว่า
หนึ่งมาแล้วคุณมาแล้ว มาแล้วกดเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ตรงนี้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 
พี่ออกเต้นนะพี่ออกเต้น
ไปตรงนั้น
ดิฟดิฟ
อะไรมีตรงนี้เหรอ อะไรกันตรงนี้
เร็ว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 ออกมาเลยคุณออกมาเลยกระโดดออกนี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหนื่อยจังเลยทำไมเราต้องได้อะไรกับสิ่งนี้
หมดแล้ว
มันโอเคถึงประเพณีชิงเปรตอะ
ได้อะไรไหมออกแล้วได้อะไรไหม
เธอ เมื่อกี้เราทำให้คุณผู้ชมดูว่าเวลากดเก็บมันต้องมีแบบ reaction
จริงมันต้อง
แต่คุณผู้ชมทำอย่างนั้นด้วย
แต่ไอเปบอกว่าอะไร ทุกคนครับเมื่อกี้เนี้ยเหมือนประเพณีชิงเปรตเหมือนกันนะครับ
ว่าจริงๆผมเคยไปประเพณีนี้มาแล้วมันต้องเข้าไปแย่งของกันอย่างนี้จริง
ตะกี้คือเหมือนมีแรงผลักแรงมากเลยอะ
ใช่ไหมเออนะเอาล่ะดีใจด้วยกับทุกคนที่เก็บคูปองได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใน Facebook Live เราต้องล่ำลากันนะครับ ย้ายตัวเองไปดูกันต่อได้ใน LazLive ของแอป Lazada ได้เลยนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ในแคปชั่นแล้วนะครับ เข้าไปเจอกันในนู้นนะจ๊ะบ๊ายบายทาง Facebook ด้วยจ้า
เจอกันครับ
เอาล่ะ กลับมาที่เกมของเราต่อ
ครับ
หลังจากเก็บลูกโป่งไปหลังจากที่เขามองตามเมื่อกี้ต้องพูดว่าขอ recap นะเมื่อกี้เนี่ย เจมมี่เจมกับเป็นคนที่เขินมากที่สุดเลยตอนพูด คุณเขินอะไรครับ
ขนลุกว่าขนลุก
มันมีอะไรที่ทำให้ยิ้มออกมาได้
ทำไมมาถึงมีอาการขวยเขินขนาดนั้น
มันไม่ชินฮะเอาจริงต่อให้ไม่ใช่เช่ต่อให้ใครมาชมอย่างเงี้ยมันก็เขินแล้วผม
ไม่แต่คุณเป็นคนชมเขาไงคุณก็ไม่ควรเขินเปล่า
เฮ้ยผมไม่เขินนะผมชมผมไม่เขิน
แต่ว่าอยู่ก็เห็นยิ้มอยู่ใช่ไหมพี่อ๋อง
ยิ้มเนี่ยเวลาพูดอะเวลาพูดมันมีการแบบขมิบมุมปาก
เกรงครับ
เจบอกต้องการอะไร
ยอมแพ้แล้ว ยอม
แล้วปอเช่ทำไมจิตใจแข็งแกร่งดังหินผาขนาดนั้น
ผมถอดจิตครับ
ถอดจิตไปเลย
ถอดจิต
ไม่น่ามาเกใจที่แน่นๆพอจิตมาอยู่กับพี่นี่ คู่แรกผ่านไปมาถึงคู่ชมผ่านไปแล้ว
คู่ชม
มากันที่คู่แฉบ้าง
คู่แฉยังไงดี
คู่นี้ดูจะมีแฉกันเยอะอะรู้สึกได้
ทำไมไม่ได้แฉ
ขอเรื่องหดหู่ที่ไม่เคยมีใครรู้นะคะ
พี่พูดตรงๆนะ หลังจากเนี้ยจะพูดอะไรกันอ่ะให้คิดซะว่าอยู่ในเกม
โอเค
เพราะฉันเชื่อว่าแรงแน่อย่าโกรธกันจริง
อย่าถือสากัน
ให้เขาทำท่าไหนกันดี
ท่าหรอ
คนนี้เหรอ
จับ
ให้เขาได้จับไม้จับมือแบบมันจะได้แบบเวลา
แบบมีสัมผัสนิดนึง
ทัชชิ่งกันหน่อย
จับไม้จับมือ
เวลาแฉจะได้บีบ
ชงเก่งชงเก่ง
มือเปียกแล้วตอนเนี้ย
30ยังจิ้น
อันนี้จับที่ไหว้อะไรกัน
จับกันแบบนี้ได้ไหมคะแบบประสานอย่างนี้
ประสานมืออย่างนี้
อย่างนี้
แน่นๆหน่อยแบบใกล้ๆ
ใกล้หน่อยใกล้หน่อย
ใกล้กัน
เอาย่าใครจะแฉใครก่อน
ผมก่อน
มองหน้ากันด้วยสิ
มองตา
ตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะไม่ได้
นี่ดูไม่ได้เคย
ลุกขึ้นมาใส่หน้ากากก่อน
ถอดจิตนะถอดจิต
ใส่เฟซชิลเดี๋ยวนี้
หน้าแดงแล้วอ่ะ
เอาประสานมือใกล้ๆแล้วมองตากัน
ใกล้ๆหน่อย
เอาย่างใครแฉก่อน
ผม
โอเค
อย่างนี้ถือได้
อะไรนะ
ได้อย่างนี้ได้
ได้เปล่า
ห้ามขยับเลยนะพี่เต
ทำไมเราเกลียดเพื่อนน่ะ30 วินาทีพร้อมแล้วแฉครับ
อุ้ยอุ้ยไม่มีเรื่องเหรอ
อุ้ยอะไรไม่อะไรอ่ะ
อะไรยังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้ทำอะไรเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทำไมชอบกินงาแล้วติดฟัน
ยังไม่มีสองรอบ run through run through เอาอีกที
อะไรวะ
run through run through ขอที่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ยิ้มสิ ทำไมชอบกินงาติดฟัน ฮะ กินดึกๆไม่ดีไม่ใช่หรอ แล้วก็ชอบอึแล้วไม่กดเลยนะ
หาเรื่องดิ
นึงนะอันนี้คือความจริงป่ะ
แก พูดเลยนะ เตล้มเหลว เตล้มเหลวมาก
จริงง่ายมาก
เตล้มเหลวเลยตั้งแต่งาติดฟันแล้ว แกกินเลยติดฟันก็ไม่ควรขำตัวเองเปล่าแต่อึเราไม่กดยังไงต้องเคลียร์ละเร็ว
ไหนพูดไป
ก็เคยเป็น roommate กันครับ แล้วก็คือ
ก็คือทำจริงเหรอ
แต่สุดท้ายเราก็แยกย้ายกันออกมา เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เราทนกันบางเรื่องไม่ได้ใช่
ๆไม่ไหวเพราะว่ารู้สึกว่าการกดน้ำที่นึงเปลือง ก็เลยเก็บไว้
เพราะผมจะมาสายรักโลกไง ผมรู้สึกเอ้ย ใช่เป็นสายรักโลก
จริงจริง
แต่สายเกรต้าสายเกรต้าเราอยู่
ไม่ควรทักพี่กันว่าหลังเสร็จปุ๊บกดเลยนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่เต
สลับด้าน
เหมือนเดิมสิประสานมือสิ
ประสานมือ
อืม
ชิดไหม
ขอโทษนะกัน
ใกล้ๆหน่อยสิ เอาไหนกล้องขอแคบหน่อยครับกล้องแคบเลยโอเค เนี่ยมันเกิดขึ้นแก โอ้ เอาอย่างตาเตแฉออฟนะ1 2 3
ไอหัวนมเล็ก
เฮ้ย
ขำเอง ขำเองเพราะของกูก็เล็กเหมือนกัน
พี่เต้อย่างนี้
ทำเป็นเล่นครู แคปชั่นไอจีคิดเองไม่เป็นเลยต้องให้กูคิดให้ ถ่ายรูปก็ไม่ชัด ถ่ายรูปก็เบลอร์ ฟันก็เปาะ เคี้ยวเต้าหู้ฟันก็แตก
ทำไมมันดูจิ้นจิ้นวะ
เฮ้ยไม่มันไม่ขยับเลยอะ
หมดเวลา
ทางนี้นิ่งมากนะ
ทางนี้นิ่งมากไม่ทางนี้จริง ๆ ก็คือเล่นแบบเล่นกวน
ใช่เล่นกวนไปเลยเพราะว่ามัน
ไปเลย
ถือว่าอันนี้เป็นโมครับนะ
นึกออกป่ะ
เธอ
มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิค
Yeah
แล้วกินเต้าหู้อะไรนะเมื่อกี้
เต้าไม่เคยกินเต้าหู้แล้วฟันแตก
มัชเมลโล่ใกล้ๆเคียงกันไปเกาหลีด้วยกันแล้วเคี้ยวมัชเมลโล่แทนที่มัชเมลโล่จะแหลกฟัน
ฟันแหลก
ฟันแหลก
กินลูกชิ้นปิ้งฟันก็แหลก
อ้าวจริงเหรอ
กินเยลลี่ฟันก็แหลก
โทษนะ
ฟันแหลก
อย่าเกิดมาเป็นฟันเลยถ้าอย่างนั้นนะถ้าฟันจะอ่อนแอขนาดนั้นแกใส่ฟันปลอมไปเถอะ
ก็เดี๋ยว99เนี่ยเดี๋ยวเตรียมซื้อมูลิเน็ก
ใช่
นะครับเอาล่ะ
ใช่
เสร็จสิ้นภารกิจทั้งคู่นะครับทั้งคู่สนิทกันมากเลย เรียกว่าเลิศๆนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยอย่าลืมด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไลฟ์ของเราออกไปด้วยนะครับ ติดแฮชแท็กให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อมาลุ้นกันได้รับโปสการ์ดกันไปนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวส่งเจมมี่เจมส์แล้วก็น้องปอร์เช่ไปพักก่อนนะครับอ่ะขอเจ้ามือด้วยจ้า
เราทำอะไร
เชิญเลยจ้า
เจอกันนะเดี๋ยวเจอกัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่แล้วเหรอ
ไม่แล้วเหรอ
ไม่แล้วเหรอ